เฮ้สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะชิคกี้พายมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะชิคกี้พายจะมาทำดอรี่มิลค์เชคแล้วก็ลอลลี่ป๊อปมิลค์เชคนะคะ ทุกคนคะชิคกี้พายต้องการความช่วยเหลือจากทุกคนค่ะ ดูข้างล่างแล้วก็คลิกไลค์ให้ชิคกี้พายให้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะอย่าลืมดูข้างล่างคลิกไลค์หนึ่งหมื่นไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Thank you, thank you, thank you.
ทุกคนค่ะแล้วนี่ค่ะไอศครีมดอรี่แล้วก็นี่ค่ะลอลลี่ป๊อปของชิคกี้พายนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะชิคกี้พายจะทำดอรี่มิลค์เชคกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีนี่ค่ะไอติมวอลนะคะ เป็นไอติมที่ชิคกี้พายชอบกินมากเลยนะคะ แล้วก็ frosting ค่ะชิคกี้พายทำเองนะคะ ถ้าใครที่ไม่มี frosting ก็สามารถที่จะใช้ peanut butter ได้นะคะ แล้วก็นมค่ะ แก้วนะคะวิปครีมค่ะ ช็อกโกแลต แล้วก็นี่ค่ะก็จะเป็นของตกแต่งนะคะ ที่ชิคกี้พายจะเอาใช้ตกแต่ง โอเคค่ะ สิ่งแรกนะคะ ชิคกี้พายจะใช้ frosting ทาขอบแก้วนะคะ ทารอบๆแก้วนะคะ ชิคกี้พายใส่ frosting เสร็จแล้วนะคะ แล้วชิคกี้พายก็จะใช้นี่ค่ะ ลูกอมรสผลไม้นะคะ ว้าว สีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้แก้วกลิ้งลงไปเลยนะคะ กลิ้งแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ชิคกี้พายตกแต่งขอบแก้วของชิคกี้พายเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ปั่นไอติมเลยค่ะ นี่ค่ะตักไอติมใส่นะคะ มีอยู่สองก้อนนะคะ ชิคกี้พายใส่หนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็ใส่นมจืดนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนคะก่อนที่ชิคกี้พายจะเทไอศครีมลงในแก้วนะคะ ชิคกี้พายจะใส่ช็อกโกแลตก่อนนะคะ เทแบบนี้นะคะ ทุกคนคะโอเค แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ไอติมลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชิคกี้พายก็ใช้วิปปิ้งครีมนะคะลงไปใช้นี่ค่ะมัชเมลโล่นะคะ ตกแต่งค่ะ จากนั้นชิคกี้พายก็จะใช้เยลลี่นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ไอศครีมดอรี่นะคะ ว้าว สวยมากค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ รูปปลาดอรี่นะคะ ว้าว แล้วก็ชิคกี้พายก็จะเสียบลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หลอดดูดด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ โอเคค่ะ แล้วก็ชิคกี้พายก็จะใส่น้ำตาลนะคะ แต่งหน้าสักหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอรี่มิลค์เชค ว้าว สวยมากนะคะทุกคนค่ะ ดูค่ะ โอ้ ดอรี่ ดอรี่มิลค์เชคของชิคกี้พายสวยไหมคะ ไม่ใช่จะสวยอย่างเดียวนะคะ อร่อยด้วยค่ะ ก่อนที่ชิคกี้พายจะกินดอรี่มิลค์เชคนะคะ ชิคกี้พายต้องทำลอลลี่ป๊อปมิลค์เชคด้วยนะคะ ชิคกี้พายเอาไปเก็บในตู้เย็นก่อนนะคะ โอเค โอเคค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายจะทำลอลลี่ป๊อปมิลค์เชคนะคะ แก้วที่สองค่ะ ก็ทา frosting ตรงขอบแก้วเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ชิคกี้พายจะใช้มัชเมลโล่นะคะ ตกแต่งแก้วของชิคกี้พายนะคะ แบบนี้นะคะ ก็กลิ้งเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะชิคกี้พายก็จะใช้นี่ค่ะ น้ำตาลนะคะ ตกแต่งแก้วอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ตกแต่งแก้วเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปั่นไอศครีมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ เมื่อแก้วที่แล้วนะคะ ชิคกี้พายใช้ช็อกโกแลต แต่ว่าลอลลี่ป๊อปชิคกี้พายจะใช้นี่ค่ะสตรอเบอรี่นะคะ ปิดลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไอติมของเราเลยนะคะมิลค์เชคค่ะ ว้าว กลิ่นหอมมาก โอเคค่ะ ใส่วิปปิ้งครีม เสร็จแล้วนะคะ ชิคกี้พายจะใช้ป๊อกกี้นะคะ ใช้ป๊อกกี้นะคะ เสียบลงไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ candy cane นะคะ ชิคกี้พายไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกยังไงนะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะ อ๋อ ชิคกี้ โอ้ ชิคกี้พายขอแกะออกก่อนนะคะ อ๋อ แกะยากอ่ะอ้า อ้า หักอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคน ชิคกี้พายก็ใส่อย่างนี้แหละ มันก็ยังใช้ได้อยู่ จากนั้นนะคะ นี่ค่ะ ลอลลี่ป๊อปของชิคกี้พายนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ชิคกี้พายตั้งใส่หลอดเจลลี่สักหน่อยนะคะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วย ใส่ซอสสตรอเบอรี่ข้างบนหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลอลลี่ป๊อปมิลค์เชคนี่ค่ะ ลอลลี่ป๊อปมิลค์เชคนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะชิคกี้พายทำดอรี่มิลค์เชคแล้วก็ลอลลี่ป๊อปมิลค์เชคเสร็จแล้วนะคะ ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ น่ารักไหมคะ กลิ่นหอมทั้งคู่เลยค่ะทุกคนค่ะ ว้าว ชิคกี้พายจะกินอันไหนกันดี สวยมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้วค่ะ ชิคกี้พายจะกินดอรี่ของชิคกี้พายก่อนนะคะ เพราะว่าชิคกี้พายชอบกินไอติมดอรี่ค่ะว่าชิคกี้พายจะทำยังไงเนี่ย ชิคกี้พายเอาดอรี่ออกมาก่อนนะคะ ว้าว นี่ค่ะทุกคนคะ ว้าวยังเป็นปลาดอรี่อยู่มี sprinkle ติดหน้าปลาดอรี่ด้วยนะคะ ชิคกี้พายกินแล้วค่ะ อืมอร่อยมาก ไอศครีมดอรี่อ่ะกินกับอะไรก็อร่อยค่ะทุกคนค่ะ ดูสิคะ อร่อยมาก เนื้อไอศครีมดอรี่อ่ะนุ่มมาก เดี๋ยวชิคกี้พายจะกินลอลลี่ป๊อปมิลค์เชคหน่อยนะคะ อร่อยมาก ดอรี่มิลค์เชคแล้วก็ลอลลี่ป๊อปมิลค์เชคอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ได้กลิ่นช็อกโกแลตนะคะ เพราะชิคกี้พายใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะ แต่อันนี้ได้กลิ่นสตรอเบอรี่แบบเต็มๆ ทุกคนคะ ไม่ลองไม่ได้แล้วนะคะ อร่อยมาก ทุกคนคะลอลลี่ป๊อปของชิคกี้พายอ่ะใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายเอาออกก่อนนะคะว้าว ทุกคนคะทั้งปีอ่ะชิคกี้พายคงกินไม่หมดนะคะอ่าแข็งมาก โอเค ชิคกี้พายขอเก็บลอลลี่ป๊อปไว้ก่อนนะคะ ใช้ช้อนหน่อยนะคะ นี่ค่ะช้อนของชิคกี้พายค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ชิคกี้พายดูดมิลค์เชคของชิคกี้พายหมดแล้วนะคะ ชิคกี้พายเสียดายลูกอมที่ติดข้างแก้วเนี่ยเฮ้ยชิคกี้พายต้องแกะออกทีละเม็ด อันนี้อร่อยมาก เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ทุกคนคะหมดแล้วค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เหลือแต่ขอบข้างนอกนะคะ แก้วนี้หมดแล้วนะคะหมดทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะแก้วนี้ต่อหวานมากอ่ะ ว้าวหมดแล้วนะคะทุกคนคะเห็นไหมคะหมดทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะคะว้าวอร่อยมากค่ะดอรี่มิลค์เชคแล้วก็ลอลลี่ป๊อปมิลค์เชคนะคะแต่ลอลลี่ป๊อปของชิคกี้พายมันแข็งเกินไปนะคะชิคกี้พายกินไม่ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนคะเห็นชิคกี้พายบ้าบ้าบอๆแบบนี้นะคะก็ทำอะไรที่มีสาระได้นะคะ ชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับวิดีโอนี้นะคะถ้าไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆของชิคกี้พายนะคะก็กด subscribe ตรงนี้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะสนุกแล้วก็อิ่มอร่อยกับชิคกี้พายในวิดีโอนี้นะคะชิคกี้พายรักทุกคนค่ะบ๊ายบาย